โอเคครับวันนี้เราจะมาอันนั้นกันครับ <laughs> ออกจากที่นี่กันแล้วนี่โอเคเราจะมาเล่น Temple Run กันนะครับวิ่งเฟี้ยวนะครับ แกแอปที่ปวดหัวที่สุดในโลกเชี่ย อะไรวะนี่ เรื่องหนึ่งนะครับเออถัดไป ยกเลิก ตกลง ก็ต้องดาวน์โหลดก่อน โอเค วันนี้ มันก็ไปสักทีสิกูอยากเล่น โอเค ไป play มึงไม่ต้องสอนกู มันเรียกว่าคอยตรงไหนสัตว์ เฮ้ยมึงไปเอากล้วยลิงแล้วใช่ไหม ตั้งแต่ในป่ามึงยังไม่พออีกหรือ ก็กูกลัวกูอยากกินนี่ แล้วมึงจะกินทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ย จะกินทำเหี้ยอะไร ว้า น้ำ เซมีก็ได้เย็ด เย็ดโด ไม่ เฮ้ย สิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ กูไม่เอา จะเซฟฟรีกูเถอะ เย้ รัน เย้ กูได้ด่านน้ำสักที เฮ้ย กูเกิดใหม่เลยกูเกิดใหม่แป๊บหนึ่ง กูต้องมาเริ่มใหม่ กูไม่ต้องมาเริ่มใหม่ กูไม่ต้องมาเริ่มใหม่เฮ้เฮ้ เฮ้ ว้าย เชี่ยตกใจ นึกว่าด่านอะไร ว้า บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบาย